พื่อทำลาย
ยอเพื่อทำลาย
ใช่
สร้างความชิบหายคือทำลายทรัพย์สินของคนอื่น
<laughs> เราไม่ทำใช่ไหม
ครับ เราไม่ทำครับเราไม่
เราไม่ทำนะครับผม
นี่พูดดีนะ
พูดดีวันนี้พูดดีครับพูดดี
เออ เดี๋ยวนอนลงโกนหนวดก่อนเดี๋ยว
ครับโกนหนวดด้วยนะครับโกนหนวดให้ดู
ครับนี่เดี๋ยวทำให้ดูครับอย่างดีเลย
ครับโกนหนวด ด้านไหนครับโกนหนวด
ก่อนจะโกนหนวดนี่เราต้องใช้สบู่หรือ
ใช้สบู่
นี่อย่างนี้ทาก่อน
แล้วเวลาให้เขานอนเนี่ยยังนอนอย่างนี้ได้ไหมหรือหัว
ได้ครับต้องให้แงนขึ้นอย่างนี้แหละโกนง่ายครับ
ต้องให้แหงนอย่างนี้เลยนะครับ
มันจะโกนเคราง่าย
อืม
โกนเคราได้ง่ายมาก
อ๋อมันจะง่ายเนาะ
ทาโฟมกับหนวดนี่อย่างนี้เออไม่ต้องไม่ต้องปล่อยธรรมชาติปล่อยบอกเขาปล่อยปากธรรมชาติ
ครับ
ถ้าไม่งั้นมันจะลุกเข้าไปในปาก
ต้องอย่างนี้เลยนะครับ
ครับอย่างนี้เลย ดูนะครับ ยืนฝั่งยืนฝั่งขวาโกนหนวดนะครับ
อ่าต้องยืนฝั่งฝั่ง
ขวาโกนหนวด
ฝั่งขวาของลูกค้านะครับโกนหนวด
อ้าว แล้วก็ยืนฝั่งซ้ายโกนเครา
ครับ เป็นสูตรเลยใช่ไหมนี่เป็นสูตร
แต่ แต่เป็นสูตรเลยครับ สูตรคูณเลย
จะมีไหมคนมาอยู่ด้านนี้เพื่อโกนหนวดมีไหมครับ
อาจจะมีคนที่ทำฉีกแนว
คนที่ถนัดมือซ้ายอ่ะ
ครับคนถนัดมือซ้ายครับ
อ่าเอาโอเคนะจริงนะครับ อันนี้ต้องคนถนัดมือซ้ายจะต้องย้าย
ครับ คนถนัดมือซ้ายยืน ยืนกลับทางกัน
ครับ ถ้าคนถนัดมือขวาก็ต้องด้านนี้อยู่ดีใช่ไหมอาจารย์
ยืนยืนยืนฝั่งขวาของแขก
ครับ ใช่
ครับ นั่นแหละเอาสาระตรงนั้นแหละ
เอาสาระตรงนี้เนาะ
ครับการจับมีดโกนมีเหมือนกันหมด ทีนี้เรามายืนฝั่งซ้ายของแขกเราโกนเครา
อ่าโกนเคราจะอยู่ด้านนี้นะครับโกนเครา
ครับดูนะครับ เราลากจากโครงกราบ
อ่า
จากโครงของของคางเนี่ยยาวมาฝั่งฝั่งขวามาฝั่งซ้ายเลยดูนะฮะ
ครับ ครับ ครับวันนี้เอาสาระล้วนๆเลยนะครับ
ครับ อันนี้ดูวิธีทำ
อันนี้เอาสาระล้วนๆเลย
ไม่พูดผมจะไม่พูด ผมจะไม่พูด
ไม่ต้องพูดมาก
ดูดูอย่างเดียว
ไม่ต้องพูดมากเลยนะอาจารย์นอนไม่พูดนะ
ออนฟังเพลง
ครับอาจารย์นอนไม่พูดนะครับ
ยืนข้างด้านหลังนี่โกนโกนริมฝีปาก
เอาหัวของแขกมาชนกับท้องของอาจารย์อ้อน
ใช่อย่างนี้แหละครับเนี่ย
อ่ะอย่างนี้เลยจะง่ายขึ้นไหม
มันใกล้ดี
อ่าเพลงนี้นะครับวันนี้เพลงนี้เลยนะสุดยอดเลยนะชวนน้องมาดันเนี่ยขอบคุณท่านดีเจหมาหนองคายที่ผลิตเพลงนี้ขึ้นมานะครับผมต้องขอบคุณมากๆชวนน้องมาดัน
อืม ครับ
เพลงโปรดของอาจารย์อ้อนแหละครับ
ครับชอบมากครับ
จวดจวดแล้วทำไงต่อครับนี้นี่โกนเรียบร้อย
เอาแป้งมาทาแล้วโกนหนวดกันหน้าทาอย่างนี้
แป้งมาทานะครับ ใช้แป้งทานะครับใช้แป้งทา
ครับ
ใช้แป้งทาแล้วก็กันหน้า
ครับ กันหน้าก็เช่นเดียวกันโกนโหนกแก้มก่อน
ใช่ เอ่อโกนโหนกแก้มนะครับ
ครับ เบาๆลากเบาๆ
ขูดเบาๆนะครับขูดเบาๆครับต้องตึงด้วยนะอันนี้ต้องตึงด้วย
แตะมือมือแตะหนังให้ตึง ครับถ้าหนังไม่ตึงมันจะหนังจะย่นมันจะดึงมีดไม่เดิน
โอ้ จีพี นี้ยาวมากเลยครับ
ครับขนหูก็ตึงหน่อย
ยี่สิบเอ็ดนาทีห้าสิบสี่ยี่สิบสองนาทีแล้วเนี่ย
ครับผม อันนี้ทำให้ละเอียดทำให้ดูละเอียด
แบบละเอียดเลยนะครับ
ถ้าไม่ดีผมขอตัดนิดนึงครับ
ครับ สุดยอดมากเลยนะครับนี่ครับอาจารย์อ้อน
นั่นนะครับนั่นแหละผมไม่พูดแล้วครับ
ครับ
ผมก็ใช้ตัวนี้
Gillette London Bridge นะครับสุดยอดมากคมมากเลยนะครับ
เลยครับ ครับ ร้อยสามสิบบาทถึงร้อยห้าสิบบาท
โอ้โหร้อยใบนะครับถ้าหักครึ่งก็เป็นสองร้อยใบอะ
ผมใช้มาตั้ง ผม ผมใช้มาตั้งแต่ปีสี่แปด
เยอะมากเลยนะในนี้เยอะมากเลยแล้วคมมากเลยแล้ว
ครับ
การกันการโกนนี้จะไม่มีสะดุดเลยนะต้องยอมรับเลยนะ
ตามท้องตลาดมีเยอะแยะแต่เพียงแต่ซื้อตามร้านอุปกรณ์เสริมสวยในตัวจังหวัด
ครับ ครับ ครับก็มีไลน์สั่งซื้อได้นะครับอยู่ด้านล่างครับทักไลน์ไปเลยนะครับ
ครับผม
บริษัทอยู่ด้านล่างเลยนะครับนี่ ครับ เสร็จหรือยังครับอาจารย์นนท์
เสร็จแล้วครับนี่
ตัดขนจมูกนะครับต้องมีการ
ตัดให้เกลี้ยงอย่างเงี้ยนี่
ให้ลูกค้าสั่งออกไหมหมายถึง
ให้กันไกล ไม่เอาเอาแต่เส้นที่มันแหลมออกมา
หายใจกระทุ้งออก อืม
ครับเสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วนะครับเสร็จแล้วนะครับตอนนี้
ทีนี้ก็สัมภาษณ์เลยครับสัมภาษณ์ลูกค้าเลยครับ
ครับ
สัมภาษณ์
สวัสดีครับนายแบบมีความรู้สึกยังไงครับให้กี่เปอร์เซ็นต์
สัมภาษณ์เลย
ฮะ
ให้กี่เปอร์เซ็นต์สำหรับคนตัด
ครับ
เดี๋ยว
พูดจากใจเลยนะครับ
ให้กี่เปอร์เซ็นต์ใช่ไหม
ครับ
ครับ
เออเคสนี้ให้ร้อยเลย
ให้ร้อยเปอร์เซ็นต์
ขอบคุณมากครับ
โอ้โห อาจารย์อ้อนโอ้โหสุดยอดมากเลย
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับนี่แหละครับทรงในแบบทรงในแบบ
ขอบคุณมากครับอาจารย์อ้อนกันงา
ครับขอบคุณครับนี่ขอบคุณในแบบก่อน
และขอบคุณนายแบบครับธน
ให้เต็มร้อยเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พลมีโค
สวัสดี
มีอะไร
คนรอ
คนหล่อนะครับนี่ครับ
ดูดูภาพที่ตัดเสร็จ
ครับโอเคเลย โอเคเลย
ชื่อ
ฮะ
ธนพลมีโคครับใช่ชื่อจริงไหม
ใช่ครับผม
ใช่
เนี่ยของจริงเลยนะ
อยู่กรุงเทพมาตลอดสามสิบปี
อ๋อแต่บ้านจริงๆอยู่ที่มหานครดงใหญ่เนาะ เราคนมหานครดงใหญ่แล้วมาเจอกันกับอาจารย์อ้อนกันงา
ครับเสร็จแล้วครับ
ขอบคุณมากครับอาจารย์อ้อนกันงาและขอบคุณมากครับนายแบบ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ